ต่ายนี่
แมว
แมวและรถเหยียบกระต่ายนี่
ว่าแมวนี่
แมวกระต่าย
กูจำนะกูรู้แล้วกูเกิดก่อนมึง กัด
พี่ทอง
ครับ
ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะคะไม่หล่อเลยอะ
ไอ้หนุ่มกล้ามาแล้วกับกล้ามาแล้วกับ
ขายทำไม
พิมพ์บัตรแต่งงานแล้ว
พี่ทองจะแต่งงานเหรอคะ
ครับ
น้องดีใจด้วยนะพี่ทอง พี่ทองจะแต่งกับใครอะคะ
อ๋อ ที่ยกเรื่นแล้วเจ้าของดินไม่รู้ที่ <laughs> จ้อง <laughs>
แหมมึงตกเบอร์ไอ้แก้ว
พี่ทองจะแต่งงานกับใครอะ
แต่งกับคนแก่ๆกับ
คนใกล้ๆแต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ครับ
ไม่เอา วานผมยังบ่อยชุด ไม่เคยมีอะไรข้าวนอกจากประหยัดชันโทษ กูไม่ใช่กระเทยเว้ยเชิญร่วมทอดกระเทยประจำปี เชิญร่วมทอดกระเทยประจำปีวัดหัวคุ้ง เวลา 11 นาฬิกาพระฉันภัตตาหารเพลหลังจากนั้น 13 นาฬิกาเรามีการถวายพุ่มกระเทยหารายได้ซื้อวัสลีนเพื่อทาบง
พอแล้วนะ เราเปรตอะไร มันดุงดุงดุงกันแรงเปรตเดี๋ยวคือว่า พี่ก็ ไม่ชอบเลยกูว่าเลยไปเลย
พี่ทองแต่งงานกับใครอะ
แต่กับคนแก่ๆกับ
ใครเลยคะ
ผู้หญิงคนนั้นพี่ต้องยืนกำลังยืนอยู่แก่ๆกับพี่ต้องกำลังจับมืออยู่ในกันนั่นนี่
ใครอะ พี่ทองจะแต่งงานกับน้องเลยคะ
ครับ
ทำไมไม่บอกล่วงหน้า น้องตื่นเต้นรู้ไหมอะ
ร้อยไอ้ทอง
ร้อยกูได้ร้อยกูได้ ก็ฉันนั้นรักแต่เธอคนเดียวเท่านั้นหัวใจของฉันไม่เคยแบ่งปัน ก็ฉันรักเธอคนเดียวแน่วแน่ไม่รู้ว่าเพลงญาติแม่ก็ได้ฉันวะ
พี่ทองจะแต่งงานกับน้องใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ทองอายุเท่าไหร่แล้วคะ
62ครับ
ทำไมยังอุบาทนะคะ
ก็แดกมันดาวแล้วไม่ได้ชายก็ฉันก็แก่เปล่าเปล่าอย่างจะเงาแดกก็จะมาจอกแจ๊ไปก็ตึกจึกจึก จึกจึก กูแต่งใต้ห้องสาปรีดไปแล้ว มันปี้
กู
นักดนตรีชีว่านอน ป้าตะลึกตึกตักตึกตักตะลึกตึกตัก
อย่าปรีดแต่งใต้ห้อง
พี่ทองทำไมอายุ62แล้ว ทำไมยังไม่เจียมตัวล่ะคะ ฉันบอกตรงๆฉันไม่ลดตัวไปเอาผัวหน้ามันจระเข้แบบคุณหรอกไอ้เหี้ยตุย
ต้อง ตึงบัตรนั้นพิมพ์เพิ่มมาต้อง <laughs> นายกดูดกับแกไปนายกบูดบอกแล้วต้องบอกกัน มึงได้เมียไม่ใช่ธรรมดา พิมพ์เพิ่มไม่ต้อง
พิมพ์ตังมานะแกตะบะ ว่างๆพิมพ์ไปเลยนะเพื่อแม่มึงตายโอ๊กลงนะ แต่งได้เกิดไหมบ้าบ้า